โอ้นี่นามบุรีไทย องค์ราชามนรัตพระเมจาประภัสสรผู้ที่ครองศรีโสธร ราชกรุงใหญ่ รุ่งยามเช้าสาดแสงทอง คอยสอดส่องสู่ภายในแล้วองค์เท้าไทย ยกเงกพ้น งอนนี้ขึ้นมาสนทนา งอนนี้แม่กุหลาบเลี้ยงในเมืองหลวง เพียงห่วงยังโต นี่ประภัสสรที่รักเตงอย่าลืมนะว่าตอนนี้เหตุการณ์ที่มันไม่น่าเกิดขึ้นมันเองในบังเกิดภายใต้บ้านเมืองศรีโสธรของเรา นั่นก็คือเจ้าจอมยักษ์กระจายเพชรแห่งดินแดนแคว้นนครหลวงฟ้าสะเทือน ทรงส่งพระราชสารมาท้าทายเราวันที่หนึ่งของเดือนหน้า จะทรงกรีธาทัพมาบุกโจมตีศรีโสธรเราแล้วบ้านเมืองเราตกเป็นเมืองขึ้นขี้ข้า พี่เองชีวิตนี้เกิดมาเป็นผู้นำหายนะมันกำลังคลืบคลานเข้ามาพี่จะนิ่งดูดายอยู่ไม่ได้ วันนี้พี่เองจะมีพระบรมราชโองการเกษตรรับสั่งมุขมาตย์กาถาบริพารออกประกาศข่าว เสภาผู้ที่มีความเก่งกล้าสามารถหญิงชายไม่จำกัดเพศไม่จำกัดอายุโลกเด็กเล็กแดงไม่เกี่ยวคนเฒ่าชราแก่ชราไม่ว่าคอยเดินทางมาสมัครเป็นนักรบก่อนวันที่หนึ่ง คอยมีจิตใจรักบ้านรักเมืองยอมสละชีวิตนี้ถวายเป็นราชพลีได้ และพี่เองจำเป็นถ้าหากบุคคลผู้นั้นเป็นชายโสดโปรดราชาภิเษกสมรสกับลูกหญิงบุปผาสวรรค์ผู้น้องเธอมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้ ประภัสสรที่รัก
กราบถวายบังคมเพคะทูลกระหม่อมควรมิควรสุดแท้แต่ทรงโปรดเพคะ
ว่ายังไง
หม่อมฉันเองเปรียบเสมือนคชาเท้าหลังเมื่อคชาเท้าหน้าก้าวแล้วคชาเท้าหลังจะนิ่งดูดายอยู่ไม่ได้เชิญพระองค์มีพระบรมราชโองการเกษตรรับสั่งมุขมาตย์ข้าทาสบริพารออกประกาศข่าวณบัดนี้เถิดเจ้าค่ะ
เช่นนั้นพระนางเทไม่ต้องกังวลพระทัย นี่มุกอามาตย์ข้าทาสบริพาร เข้ามารายงานตัวทีละคน ว่านายทั้งสองคนนี้มีชื่อเสียงเรียงนามว่าอย่างไรกันบ้าง วันนี้เราเองมีพระบรมราชโองการเกษตรรับสั่งให้นายทั้งสองคนออกไปทำตามนะเข้ามารายงานตัวทีละคน
กราบถวายบังคมพระเจ้าค่ะ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้ามีนามอยู่แล้วว่านายหนูนุ้ยครับ
ชื่อนายหนูนุ้ยครับ เป็นมุขอำมาตย์ยศพานทอง อยู่ที่ประมาณนครหลวงศรีโสธร บัดนี้มาทำการเข้าเฝ้าเฉพาะหน้าพระพักตร์แล้วพระเจ้าข้า
ขอเดชะ
เชิญนั่งตามสบายก่อนนายหนูนุ้ย
ขอบพระทัยครับ
กราบถวายบังคมพระเจ้าค่ะ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้ามีนามอยู่แล้วว่านายพันธุเท่งพระเจ้าค่ะ คนนี้ชื่อนายเท่งครับ เป็นมุขอำมาตย์ยศพานทองอยู่ที่ประมาณนครศรีโสธร บัดนี้มาทำการเข้าเฝ้าเฉพาะหน้าพระพักตร์แล้วพระเจ้าค่ะ นายเท่งนี่มีชื่อจริงๆ ตามบัตรประชาชนไหม มีครับ ไอ้ชื่อผมชื่อเล่นๆ นั่นเขาเรียกว่านายเท่ง แต่ชื่อผมตามบัตรประชาชนชื่อว่านายสมบัติครับ คนนี้ชื่อจริงว่าสมบัติครับ นามสกุลยังไง ชัดไอ้หนูนุ้ยครับ
นั่นแหละได้เบียดเบียนกู สมบัติชัดกูแล้ว หม่อมพ่อกับผมเองก็ไม่ได้มีชื่อแต่ว่านายหนูนุ้ยอย่างเดียวครับ
คนนี้ก็ไม่ได้มีชื่อแต่นายหนูนุ้ยครับ ชื่อผมเล่นๆ ก็เรียกว่าหนูนุ้ย แต่ถ้าชื่อตามบัตรประชาชน ชื่อว่านายประวิงครับ คนนี้ชื่อจริงว่าประวิงครับ นามสกุลยังไง
ยิงไอ้เท่งครับ หลุด หลุดกับกู ไม่รู้แลชัดกู กูยิงเท่าอันเล็บเลยเด้อ นี่แหละมันต้องแลกันเสียมั่ง
นายนุ้ย นายเท่ง ตอนนี้เหตุการณ์บ้านเมืองเรา